มะม่วงแก้วขมิ้นค่ะคุณผู้ชมโอ้ยอะไรจะดกขนาดนี้นะคะเนี่ยพอคั่วเหนียวแล้วนะคะก็ดอกเขาก็ไม่ร่วงเนาะพอดอกไม่ร่วงนะคะก็ติด ผลอย่างนี้แหละค่ะนี่ดกสุดๆเลยนะคะถ้าเราให้ปุ๋ยธรรมดาเราไม่กระตุ้นการออกดอกเลยนะคะ ก็จะไม่ได้ผลผลิตเยอะขนาดนี้นะคะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีพื้นที่น้อยแต่ว่าอยากจะปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเองนะคะ วันนี้แม่จิ๋มมีสูตรดีๆแล้วก็ง่ายมากๆนะคะสำหรับการ ปลูกพริกนะคะกระตุ้นการออกดอกออกผลดก สูตรนี้นะคะเขาพิสูจน์มาแล้วเขาใช้กันหลายสวนมากเลยนะคะแม่จิ๋มก็เลยมาทดลองใช้ดูบ้างมันก็ได้ผลนะคะเนี่ย ใช้กระตุ้นนะคะออกดอกง่ายๆค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่จิ๋มมีเทคนิคดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ปลูกผักสวนครัวนะคะช่วงระยะใกล้ออกดอกแล้วนะคะเรามากระตุ้นให้เขาออกดอกเร็วๆนะคะออกดอกแล้วดอกไม่ร่วงเพื่อเพิ่มผลผลิตด้วยฮอร์โมนสูตรง่ายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ก็สามารถทำได้นะคะหาวัสดุในครัวเรือนง่ายๆนะคะแม่จิ๋มเชื่อว่าทุกบ้านนะคะน่าจะมีนะคะนั่นคือชูรสนั่นเองค่ะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าชูรสนี้นอกจากว่าจะเพิ่มรสชาติให้กับอาหารแล้วนะคะกระตุ้นความอยากอาหารนะคะแล้วเนี่ยยังมีสรรพคุณนะคะใช้ในทางเกษตรได้ด้วยค่ะนั่นก็คือดีต่อระบบรากนะคะทำให้รากแข็งแรงค่ะกระตุ้นการออกดอกได้ดีนะคะทำวิธีไหนวันนี้เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะคุณผู้ชมหาในครัวเรือนของเรานะคะไม่ยากเลยค่ะทุกบ้านนะคะมีอยู่แล้วนะคะ มาใช้สำหรับกระตุ้นการออกดอกนะคะให้ผลดกๆค่ะมีอะไรบ้างนะคะแม่จิ๋มก็ใช้น้ำเปล่านะคะ1 ลิตรค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะผงชูรสนะคะนี้จะดีต่อระบบรากแล้วก็กระตุ้นการออกดอกได้ดีมากๆเลยค่ะ แค่นี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะสามารถกระตุ้นการออกดอกทำให้ พืชผักไม้ผลนะคะดกมากๆเลยค่ะอันนี้เขาพิสูจน์มาแล้วหลายส่วนมากๆเลยนะคะเป็นสูตรที่ง่ายแต่ได้ผลดีค่ะ ขั้นตอนก็ไม่ยากนะคะนี้แม่จิ๋มเติมน้ำลงไปแล้ว1 ลิตรนะคะต่อผงชูรสนะคะ1ช้อนชาค่ะคุณผู้ชมกะเอาก็ได้สักประมาณครึ่งช้อน ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องเป๊ะๆนะคะ แล้วก็เขย่า นี่สำหรับคนที่มี ผักสวนครัวอย่างพริกมะเขือนะคะ มะนาวอย่างเงี้ยค่ะต้องการที่จะ กระตุ้นการออกดอกนะคะเร่งการออกดอกปลูกแล้วไม่ออกดอกสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ นี่คุณผู้ชมนำไปฉีดได้เลยนะคะ ฉีดพ่นช่วงเช้าก่อน 9 โมงเช้านะคะคุณผู้ชมจะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเพราะว่าใบเขาจะเปิดรับสารอาหารค่ะ อาทิตย์ละ2 ครั้งนะคะไปกันเลยค่ะ มะม่วงแก้วขมิ้นค่ะตอนนี้นะคะออกผลเยอะมากนะคะดกจริงๆเลยค่ะ ไม่ร่วงเลยนะคะคุณผู้ชมถ้าลูกใหญ่ขนาดนี้นะคะไม่ร่วงแล้วค่ะดูขั้วเขานะคะขั้วเหนียวค่ะ เวลาเราปลูกนะคะเราบำรุงตั้งแต่ตอนแรกนะคะนอกจากการให้ปุ๋ยบำรุงแล้วนะคะช่วงระยะเริ่มที่จะใกล้ออกดอกนะคะคุณผู้ชมควรใช้ฮอร์โมนค่ะมาฉีดพ่นนะคะเพื่อเร่งการติดดอก เขาก็จะ ได้นะคะเนี่ย ผลเยอะๆแบบนี้เลยค่ะดกๆแบบนี้เลยค่ะ พริกค่ะคุณผู้ชมนอกจากว่าตอนที่เราเริ่มปลูกนะคะเราจะให้ปุ๋ยนะคะไม่ว่าจะเป็นรองพื้นหรือว่าบำรุงด้วยสูตรต่างๆที่เรามีนะคะพอต้นเขาแข็งแรง เริ่มพร้อมที่จะให้ผลิดอกออกผลนะคะแล้วก็มาใช้ฮอร์โมนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเพื่อกระตุ้นนะคะ ระยะเริ่มที่จะออกดอกนะคะด้วยสูตรนี้กันเลยค่ะ ตอนนี้เขาเริ่มที่จะมีตุ่มเล็กๆนะคะเริ่มที่จะออกดอกแล้วค่ะเพราะว่าเราใช้สูตรนี้นะคะกระตุ้นคุณผู้ชมก็ฉีดเลยนะคะเนี่ยฉีดพ่นเลยค่ะ นี้นะคะปลูกในกระสอบค่ะคุณผู้ชมนี่คือยังไม่ออกดอกนะคะ เราก็มากระตุ้น ให้เขาออกดอกเยอะๆนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะคุณผู้ชม ไม้ผลได้ไหมคะแม่จิ้มนะคะได้เช่นกันค่ะคุณผู้ชมอย่างเงี้ยค่ะ นี่เริ่มที่จะ ติดดอกแล้วนะคะ แต่ดอกเขาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะเราก็มากระตุ้นสักหน่อยนึงนะคะให้ฮอร์โมนเพื่อที่จะได้ออกดอกนะคะ นี่มีลูกน้อยมากเลย ใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่นี่มีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะคุณผู้ชม กระตุ้นบ่อยๆนะคะ ดอกเขาก็จะได้เยอะแล้วก็ให้ผลผลิตเราค่ะ คุณผู้ชมก็ลองทำใช้กันดูนะคะ เป็นสูตรง่ายๆค่ะ ประหยัดด้วยนะคะ เป็นการกระตุ้นการออกดอกอย่างดีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ ฟักทอง มะละกอนะคะ ใช้ได้หมดเลยค่ะ ไม้ผลนะคะ เป็นการให้ฮอร์โมนทางใบค่ะ นี่นะคะ เริ่มที่จะแบบว่าโตแล้วนะคะ ติดดอกออกผลเรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ดอกไม่ร่วงนะคะ ด้านนี้ก็เนี่ย นี่ค่ะ เริ่มที่จะติดผลเยอะแล้วนะคะ ฉีดพ่นได้เช่นกันค่ะ ช่วงนี้ นี่จะเป็นพริกที่ปลูกลงกระถางทั้งนั้นเลยนะคะ มีพื้นที่น้อยเราก็ปลูกผักสวนครัว ไว้รับประทานเองได้ค่ะ มะเขือนะคะ นี่ก็ปลูกลงกระถางเช่นกันค่ะ นี่ก็ถ้าเป็นใบเหลืองๆแบบนี้คุณผู้ชม เด็ดออกเลยนะคะเนี่ย หาวัสดุคลุมดินนิดนึงนะคะ เช่นกาบมะพร้าวแบบนี้ค่ะ สร้างความชุ่มชื้นเนาะปกคลุมหน้าดินไว้ค่ะ ยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนๆนะคะ พืชผักของเราจะเหี่ยวง่ายค่ะ ยิ่งขาดน้ำไม่รดน้ำนะคะ โอ้ ตายเร็วมากเลยนะคะ นี่เริ่มติดดอกแล้วค่ะคุณผู้ชม ฉีดพ่นเลย จะได้มะเขือดกๆนะคะ อันนี้ปลูกในกระสอบนะคะ กระสอบนี่เวลาเราไปซื้อข้าวสารมานะคะ อย่าทิ้งค่ะคุณผู้ชม เราสามารถมานำปลูกพืชผักสวนครัวไว้ในบ้านรับประทานเองง่ายๆ แทนกระถางได้เลยค่ะ นี่ใบเขียวงามแตกยอดดีมากเลยนะคะ นี่ ดอกโอ้โหออกเยอะมากเลยค่ะ คุณผู้ชมดูสิคะนี่ ถ้าเรากระตุ้นให้เขาออกดอกเยอะๆนะคะด้วยสูตรนี้เลยง่ายๆค่ะ ใครๆก็ทำได้นะคะ มือใหม่ก็ทำได้ค่ะคุณผู้ชม พอเราปลูกพืชผักไม้ผลต่างๆนะคะ ช่วงระยะใกล้ที่จะออกดอกติดผลนะคะ คุณผู้ชมใช้สูตรนี้นะคะ เพื่อกระตุ้นให้เขาออกดอกเร็วๆ แล้วก็ติดดอกไม่ร่วงนะคะ ผลดกแบบนี้เลยค่ะ เป็นสูตรง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะคะ มือใหม่ก็ทำได้นะคะสำหรับสูตรนี้คุณผู้ชมทำไว้ใช้เลยค่ะ มีประโยชน์มากๆเลย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะมือใหม่มือเก่านะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะสำหรับฮอร์โมนกระตุ้นการออกดอกนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้แม่จิ๋มขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ